สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับกับพาพี่น้องมา ให้อาหารไก่นะครับ พร้อมกับสิ พา มาเบิ่ง กำลังสิเตรียมคัดแม่พันธุ์ส่งลูกค้านะครับ คัดแม่พันธุ์คัดไก่สาวส่งลูกค้านะครับผม ไก่กะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงครับไก่ฮ้อนนะครับ พยายามหลอกไก่ออกมา น้องปอพอแล้วมันเยอะแล้ว พยายามหลอกไก่ออกมานะครับ ไก่กะบ่ออกมาเพราะอากาศร้อนนะครับ ผมก็ออกมา บ่หลายปานใดผมคอกมันก็ออกมาน้อยเดียวนะครับคอกฟังทั้งพี่ก็ออกมาน้อยเดียว คอกนี้ออกมาบ่หลายนะครับก็สิพาพี่น้องมาชมนะครับ อันนี้ชุดนี้เป็น ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ผม เราก็สิ คัดนะครับส่งลูกค้านะครับคัด ไก่สาวนะครับ ไก่สาวที่เป็นสามารถเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับส่งลูกค้านะครับ ผมคัดมาแล้วเฮาก็สิ มาแทงปีกนะครับแทงปีกวัคซีนฝีดาษนะครับ ผม ก่อนที่สิส่งลูกค้านะครับเฮาต้องเตรียมนะครับ ผม ก่อนที่ส่งลูกค้าเฮาต้องให้วัคซีนฝีดาษก่อนนะครับสำหรับไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ผม พอนัดลูกค้าอาทิตย์หน้านะครับเราก็สิคัดเอาแม่งามๆนะครับสำหรับไก่เฉพาะที่สามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับส่งลูกค้าแล้วเราก็สิเฮ็ดวัคซีนนะครับ ก็เลยพาทุกคน มาชมนะครับ ไก่ช่วงนี้ก็สิบางตาออกไป หลายพี่น้องเพราะว่า ส่งลงเชือดทุก3มื้อนะครับเทิงคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่งลูกค้านะครับ ไก่ก็สิบางออกไปนะครับ แต่ ผู้ใดที่มาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับทางฟาร์มเฮาสบายใจได้นะครับ ผมเพราะว่าเฮาจะคัดให้แต่ไก่ที่มีคุณภาพนะครับ ไก่ที่สามารถไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ มีลักษณะดีนะครับ ผม เฮาถึงจะคัดไปส่ง ลูกค้านะครับเราคัดไว้นะครับเฮาสิคัดไว้แล้วเฮาก็สิแทงวัคซีนฝีดาษให้ลูกค้าพร้อมนะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้ไก่ไปเป็นโรคอยู่กับลูกค้านะครับ ผม ส่วนไก่ตัวใดที่ ลักษณะบ่ดีเฮาก็สิคัดไปเป็นไก่ ส่งลงเชือดนะครับ ผมลงเชือดเพิ่น บ่ตินะครับลงเชือดเพิ่นจะขอให้น้ำหนักได้ ไก่บ่สูบบ่ซ้อมบ่ผอมก็เป็นพ่อนะครับ ผมสำหรับไก่นะครับ ผม สำหรับไก่ส่งลงเชือดนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยัง พามาพี่น้องมาชมไก่ซื่อๆครับ ผมพามาชมไก่เพราะว่าตอนจักหน่อยเนี่ยครับบ่ายๆนี่ผมจะคัด ไก่แม่พันธุ์นะครับ ขังไว้นะครับแล้วก็สิเฮ็ดวัคซีนฝีดาษเพื่อที่จะรอส่งลูกค้าในอาทิตย์หน้านะครับ ผม ไก่ก็สิบางตาไปหลายพี่น้องเทิงบ่ออกมาแน่นะครับ ผม สำหรับไก่ที่เฮาสิคัดส่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่สาวส่งลูกค้านี่นะครับ จะต้องเป็นไก่ที่มีอายุ 4 เดือนขึ้นไปนะครับ เฮาถึงเรียกว่าไก่สาวนะครับผม ไก่สาวจะต้องมีอายุ 4 เดือนขึ้นไปนะครับผม ผมจั่งสิคัดส่งลูกค้านะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าไปเลี้ยงนะครับ ไปปรับสภาพอยู่กับลูกค้าประมาณเดือนนิดๆนะครับ ไก่สามารถออกไข่หรือผสมพันธุ์ต่อไปได้นะครับผม เพราะว่าไก่ที่จะออกไข่ก็สิประมาณ 5 เดือนกว่าๆนะครับผม อยู่กับฟาร์มเฮาแล้ว 4 เดือนนะครับ ลูกค้าก็เอาไปเลี้ยง ต่อประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้ไก่ปรับสภาพกับสภาพแวดล้อมที่สถานที่ใหม่นะครับ แล้วไก่ก็สิพร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับผม แม่นว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเอาไก่แม่พันธุ์ไปเลยนะครับ จั่งใดไก่ก็ต้องไปปรับสภาพอยู่แล้วนะครับผม ทางที่ดีเฮาก็เอาไก่สาวไปขุนนะครับ ไก่สาวไปเลี้ยงนะครับผม อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าไก่สิอยู่กับเฮา 4 เดือนนะครับ ไปอยู่กับลูกค้าประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็สิสามารถผสมพันธุ์ออกไข่ได้นะครับผม นี่ก็เลยพามาชมนะครับผม สำหรับสเปคที่เฮาสิคัดแม่พันธุ์ส่งลูกค้านะครับ ก็สิเป็นไก่ที่มีอายุ 4 เดือนขึ้นไปนะครับ หน้าอกกว้างนะครับ ขาบ่งอนะครับ นิ้วไก่อะบ่งอนะครับผม แล้วก็ไก่ที่ก็จะต้องเป็นไก่ที่บ่มีประวัติการป่วยนะครับผม แล้วก็เป็นไก่ที่เจริญเติบโตเร็วนะครับ เฮาถึงจะคัดส่งลูกค้าเพื่อที่จะให้พอไปฟักลูกออกมาแล้วลูกก็จะต้องมีลักษณะตามพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ลูกก็จะมีลักษณะสวยตามพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แข็งแรงนะครับผม ถ้าไก่ป่วยเฮาจะบ่ส่งลูกค้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะไปเสียประวัติกับทางฟาร์มเฮานะครับผม ราคาของแม่พันธุ์ที่เฮาส่งลูกค้าตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นไก่สาวที่เฮาคัดเป็นแม่พันธุ์ เฮาขายอยู่ที่ตัวละ 150 นะครับผม ถ้าเป็นแม่พันธุ์นะครับผม แม่พันธุ์ไก่สาวนะครับ อันนี้บ่แม่นแม่พันธุ์ไก่สาวที่ทันได้ฟักไข่นะครับ อายุ 4 เดือนนะครับ เฮาขายอยู่ที่ตัวละ 150 บาท เป็นไก่คัดนะครับ ไก่คัดเฉพาะไก่ที่มีลักษณะเกรด A ลักษณะดีนะครับ ส่งลูกค้านะครับ เฮาขายอยู่แค่ตัวละ 150 บาท เทิงไก่ผู้ไก่แม่นะครับผม ไก่จะมีอายุประมาณ 4 เดือนนิดๆนะครับ เฮาสิคัดเป็นแม่พันธุ์ส่งลูกค้านะครับผม จะบ่แม่นไก่ที่พร้อมไข่เลยนะครับผม ไก่ทางฟาร์มเฮาจะบ่แม่นไก่ที่พร้อมไข่เลยนะครับ จะเป็นไก่สาวที่ไปสามารถเอาไปเลี้ยงต่ออีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็สิได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งคอกเล้านี่เป็น เป็นไก่น้อยที่เพิ่งปล่อยออกมาครับ เป็นไก่ขุน บ่เคยออกมากะออกมาบ่จักกี่โตนะครับผม อันนี้จะเป็นบริเวณคุ้ยเขี่ยของไก่ขุนที่อนุบาลไว้นะครับ ก็เริ่มปล่อยออกมาเพื่อให้ไก่ปรับสภาพนะครับ พยายามค่อยๆปรับสภาพแวดล้อมกับสภาพแวดล้อมข้างนอกนะครับผม สิออกมาน้อยหนึ่งนะครับผม ส่วนเล้านี้เป็นไก่แม่พันธุ์นะครับผม ส่วนไก่ขุนผมบ่ทันได้เปิดออกมานะครับผม เฮาสิแยกกันระหว่างไก่ขุนกับไก่แม่พันธุ์นะครับผม ไก่ตัวใดที่ลักษณะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ได้ ผมก็สิคัดไปเป็นไก่ขุนนะครับผม เอาไปขุนให้ได้น้ำหนัก แล้วก็ส่งโรงเชือดเพิ่นต่อไปนะครับผม มื้อนี้พามาชมไก่นะครับ ไก่ก็สิออกบ่หลาย สำหรับผู้ใดนะครับ แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม กะผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับทางฟาร์มเฮากะติดต่อได้นะครับผม ที่เบอร์ 0999821957 นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าโทรมาบ่ติดก็แอดไลน์เบอร์นี้นะครับผม ไก่เฮาจะมีสต็อกอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะบางตาช่วงนี้ แต่ว่าเฮาก็มีสต็อกอนุบาล 1 อนุบาล 2 หรือไก่ช่วง 2 เดือน 3 เดือน เฮามีทุกเล้านะครับ มีทุกเดือน มีทุกรูปแบบเลยนะครับผม มีทุกอายุที่เฮาสิต้องเติมไก่สู่เล้าเฮาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ไก่เฮาบ่ขาดเล้านะครับ เพื่อที่ลูกค้าติดต่อมายามใด เฮาสามารถส่งออเดอร์ให้ลูกค้าได้ตลอดเวลานะครับผม แต่สำหรับเดือนนี้ นี่ไก่ สมมุติให้เบิ่งไก่ตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวสีขาวๆนี่ครับ มีลักษณะดีนะครับ เหมาะกับการเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ตัวนี้จ่งไว้ที่จะส่งลูกค้าวันที่ 25 นะครับ ลูกค้าสั่งแม่พันธุ์ 20 ตัว พ่อพันธุ์ 1 ตัวนะครับผม เพราะลูกค้ามีไก่ผู้อยู่แล้วนะครับผม ผู้ใดอยากสอบถามอิหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่ทันได้เก่งกับการเลี้ยงไก่ ก็สามารถที่สิตอบได้ คำถามใดที่ตอบได้ก็สิพยายามตอบนะครับ บ่แพงความรู้นะครับผม ช่วงนี้นะครับ อากาศร้อน เทิงอากาศร้อน เทิงพายุเข้านะครับ ฟาร์มใดที่เลี้ยงไก่อยู่นะครับ ถ้าบ่อยากให้ไก่ป่วยก็ซื้อยาทิฟฟี่นะครับ ไปหยอดน้ำไก่ไว้นะครับผม ไปหยอดน้ำไก่ไว้ทุกเล้า ทุกเล้า ทุกเล้านะครับ อาทิตย์ละหนึ่งเทื่อสองเทื่อก็ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าอากาศร้อนนะครับ วิธีคลายเครียดนะครับ พยายามหาต้นกล้วยสดนะครับ หรือหยวกกล้วยสด มาหั่นให้ไก่กินอาทิตย์ละเทื่อนะครับ เน้นว่าอาทิตย์ละเทื่อก็พอนะครับผม บ่ต้องให้ทุกมื้อ เพราะว่าต้นกล้วยสดบ่มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับผม มี ต้นกล้วยมีประโยชน์คือคลายเครียดนะครับ เป็นยาเย็นสำหรับไก่นะครับ ผู้ใดที่เลี้ยงไก่ยามนี้นะครับ ถ้าไก่รู้สึกว่าไก่เหงาๆ ไก่เบื่ออาหารจั่งซี้นะครับ ก็พยายามหาต้นกล้วยหรือหยวกกล้วยมาสับให้ไก่นะครับผม อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง อย่าให้ดูนะครับผม เพราะว่าไก่กินอิ่มก็จริงนะครับ ต้นกล้วยไก่กินอิ่มก็จริง แต่ประโยชน์ทางด้านโภชนาการบ่มีนะครับผม ถ้าอยากให้หยวกกล้วยมีประโยชน์ทางคุณค่าทางโภชนาการ เราต้องนำหยวกกล้วยสับนะครับ ไปหมักใส่กากน้ำตาล ใส่ EM หมักไว้ ใส่เกลือนะครับ หมักไว้ประมาณ 14 วัน แล้วจั่งเอามาให้ไก่กิน นั่นคือจะมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าให้หยวกกล้วยสดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมการให้อาหารไก่กับการสิเว้าเรื่องถึงการคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม ส่งลูกค้าว่าเฮาสิคัดไก่อายุเท่าใดนะครับ ไก่มีลักษณะจั่งใด เฮาจึงสิคัดส่งลูกค้า สำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วนะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ทาง My Travel Farm เฮาด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปดีๆ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วครับ ผู้ใดมีข้อแนะนำอีหยัง ข้อติเตือนอีหยังก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เฮายินดีรับฟังความคิดเห็นของทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ